รายต่อไป
ทีมบุกบุกไม่ได้เว้ย
เราเด็กชายฝั่งชายฝั่ง
ขวา
ชายฝั่ง
ยังมีข้าศึกเข้ามาจากโมมาร์ค10เรื่อยๆนะครับ
รับทราบรับทราบ เดี๋ยวรอ mortar เซตเราจะ
support คุณ support ประมาณ cooldown เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับผมแต่ว่า command อยู่ในรถครับผม
อยากกลับไม่เคยเจอ
มีใครจะเล่นเฮลีไหมฮะเฮลีว่างครับ
เมื่อวาน
นี่ไง
32 นาทีจบ
มาแล้ว
โคตรไวอะ
แค่เสียงมาแล้ว
ไม่นะเกิดอะไรขึ้นนะ
15 ticket เรียบร้อย
ไหน ไหนเมื่อกี้ใครพูดอะไรครับ